วันนี้นะครับผมและรายการ Adam Walk Through นะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โครงการ The Residence at Sindhorn Kempinski Hotel Bangkok ครับชื่อยาวนิดนึงนะฮะก็เป็นคอนโดระดับ Super Luxury นะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ทาง Adam นะครับได้รับมอบหมายให้ดูแลใน part ของ loose furniture ต่างๆนะครับพวกโซฟาโต๊ะอาหารต่างๆนะครับให้กับบริษัทวิศวพัฒน์นะครับจำนวนทั้งหมด สอง ห้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail กันภายในนะครับว่ามันจะเป็นยังไงดีไซน์ยังไงเจ๋งยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมทุกท่านติดตามมาพร้อมกันตามผมเลยฮะ ภาพรวมของห้อง Living Room ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอพาผู้ชมทุกท่านไปดูห้อง Master Bedroom ต่อนะครับ ตามเลยฮะ โอเคนะครับ มาพบกันต่อที่ห้องที่สองนะครับสำหรับห้องนี้จะเป็นห้องขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรนะครับ มี หนึ่ง living room แล้วก็เป็น two bedroom นะครับ เฮ้ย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 